50 คน ได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรจากคณะศึกษานิเทศ
ทำให้ตัวเองชัดเจนในการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ ความเป็นวิชาการเนี่ยมันก็คือการที่เราได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นผู้เรียนนะคะ ความหวังของแผ่นดินเนี่ยก็จะอยู่ที่ครูนี่แหละค่ะ
1 2 3 4 5 6 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ประสบการณ์ที่แท้จริงค่ะ โดยการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ จากการกระทำค่ะ ต่อมานะคะที่ บอกว่าการได้สร้างองค์ความรู้ค่ะ การที่ให้นักเรียนเนี่ยสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองนะคะ จะเกิดการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะด้วยตัวเองค่ะ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ระดมความคิดกันว่า ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง โดยเกิดการ สนุก
สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของการสอนนะครับ การอ่านกลอนทำนองเสนาะต่างๆนะครับ เราต้องฝึกให้นักเรียนนั้นได้ปฏิบัตินะครับจริงนะครับ โดยการให้นักเรียนนั้นได้ฝึกท่องนะครับบ่อยๆ นอกจากการที่นักเรียนได้ฟังจากครูเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้านักเรียนได้อ่านบ่อยท่องบ่อยนักเรียนจะเกิดความรู้ความจำที่คงทนและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ครับ
ศาสตร์ที่มีธรรมชาติวิชาเนี่ยสอดรับและก็ตอบสนองต่อจุดเน้นในส่วนของปรัชญาการศึกษาในส่วนของปฏิรูปนิยมเนี่ยเป็นสำคัญ เนื่องจากเราต้องการพัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้เป็นพลเมืองนะครับที่เข้าใจพลวัตของสังคม แล้วก็ทำสังคมในวันที่เขาอยู่เนี่ยให้ดีกว่าวันที่ผ่านมาให้ได้นะครับ เพื่อให้สังคมเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นไป นี่คือเป้าหมายนะครับ
ว่าแรงกดลงไปเนี่ยมันถูกต้องไหมนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการให้เรียนเนี่ย มีการแสดงบทบาทสมมุตินะคะ role play ในหัวข้อต่างๆ หรือแม้กระทั่ง ในเรื่องที่ เราจะต้องสำรวจโรงเรียนว่าตรงไหนมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนก็ให้เรียนออกไปสำรวจเป็นจุดๆไปเลยแล้วก็
เพราะฉะนั้น นักเรียนเขียนเป็นข้อๆนะคะ เพราะว่า ในตัวชี้วัดดึงออกมาแล้วเอามาร้อย